รีเบ
Pilot นอมอส นอมอส pilot
บินได้ครับบินได้ครับ
นะครับอันนี้พ่อนอม อันนี้แม่จอย
ควบคุมการบินโดยคุณทศของ11 ช่างเครื่องคือคุณถนอมผัว
พอ11 เนี่ย Eleven River
อ๋อคุณถนอมผัวยายจอยโอเคเคลียร์นิรภัยการบิน
ใช่
จากของ11
เป็นรีเบลลำที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
นักบินคือน้องมอส
น้องบอส
ลูกยายจอยกันนะ
ลูกยายจอยพ่อมันชื่อไอ้หนอม
โอ้ยรายละเอียดขนาดนี้ท่านไม่ต้องมาถามผมนะครับว่าใครเป็นคนบินประวัติเล่าละเอียดยิบเลย
ต้องเอาสาวมาให้หมด ก่อนที่จะเป็นนักบินไม่ใช่เป็นง่ายๆนะ
มันจะจบจากไหน
ต้องสาวชีวิตออกมา
โอเค
ครับผมครับ
มีทั้งนักบินรุ่นน้องรุ่นพี่ ไอ้เจ้ามอสจะบินก่อนไอ้ชายดูไว้จะให้พ่อไปซื้อตามหลัง
อันนี้ไม่ใช่เครื่องบินหยอดเหรียญนะ
อ๋อไม่ใช่
ถ้าเรามาส่งเดชจะมาพูด
ไม่ ไอ้เจ้าชายเขาดูก่อนจะให้พ่อซื้อตามหลังไง ทีนี้พ่อเขาอยู่ในค่ายเดียวกันคลอง11แล้วพ่อเขานี่ใส่แว่นหล่อด้วย
ไอ้เจ้า
เนี่ยทุกวันนี้ที่นาที่
นี่
ชลบุรีขายหมดแล้ว
ใช่
ให้ชายเล่นเครื่องบินอย่างเดียว
เฮ้ยแต่แม่ไม่มาเว้ย
ฮะ
งานนี้
แม่นั่งยิ้มอยู่ข้างหลังบ้านหนึ่ง
เออเหรอแม่มาด้วยมาคุมตลอด
แม่มีนะ แม่เขานั่งยิ้ม
แม่มาคุมตลอด
ก็ยิ้มอย่างเดียวถ่ายรูปกับลูก้
โอ
ไม่ทุกวันนี้กูเริ่มเบื่อลูก
เบื่อลูกเบื่อพ่อวะ
พอกันแล้วทั้งพ่อทั้งลูก
เฮ้ยหาใหม่ เฮ้ยหาใหม่ก็ได้เว้ย
ไม่ได้เลยเพราะว่า
หาไม่ได้เดี๋ยวหาให้
ไม่ได้บัญชีธนาคารอยู่แม่คนเดียวอ่ะ
ไปเดี๋ยวนี้มีพร้อมเพย์ บัญชีไหนก็ได้
ไปพูดให้แม่มันได้ยินอีกเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวแม่รู้อีกไปบล็อกบัญชีพร้อมเพย์อีก
อ้าวแล้วปล่อยฟันทำไมฮะ
เหนื่อยจริงๆกับบ้านหลังนี้
อ้าวโอ้ เอารีเบนลำยักษ์นะครับ
เอาชาย
จะบินโดย
เดินไปใส่ซอกคอยมอสไว้จะได้บินเท่ากัน
เฮ้ย ยังไงกันแน่ อาจารย์ปุ้ยบินเรือ น้องมอส
มอสบินมอสบินอาจารย์ทศควบคุมการบิน
ยังไงวะเนี่ย เอาละวะ เครื่องยนต์กี่โลปุ้ย
ช่างเครื่องถนอมแกสบายตัวแล้วแค่ติดได้แล้วไป
อ๋อ
เขาไปกินเบียร์
เครื่องยนต์8 โล
อ้าวเมียถ่ายกล้องถ่ายรูปอีก ที่ถ่ายนี่ไม่ได้ถ่ายเครื่องบินครับถ่ายว่าผัวกูอยู่ไหม
จากซ้ายไปขวาดูเอาแล้วครับทิศทางลมโอเคเลย นี่ไม่ธรรมดา
โอเคนะ
โอเคจะหนองโอเคไหม
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆมอส
หนอง ยอมไหม
วิ่งสั้นๆ
ยอมจอยยอมไหม
ไปไกลขนาดนั้น
ยอม
จะมายอมอะไรกันอีก
แต่ยอม
โอเคครับตั้งลำแล้วพร้อมทำการ
นะครับถ้าไม่ยอมเดี๋ยวกัปตันวุฒิบอกเดี๋ยวเอามาสู้นะวันนี้กัปตันเอาอะไรมาบินด้วยครับ
โอเค Ready to fly
นี่เดี๋ยวกัปตันมั่ง นี่ถึงเวลาของกัปตันมั่ง ให้รู้บ้างว่าใครเป็นใคร อ้าวนี่ไงกูว่าแล้ว
ยางแตก เจอน็อต
มัน นี่มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่รันเวย์ยางแตก เครื่องบินบ้า
เปิดหัวดูเอาไอ้เบาเออไอ้พวกเบาเออไปนี่หน่อย
เครื่องบินบ้าอะไรมียางแตก
เครื่องยนต์อาจจะระเบิดก็ได้
บอมันไม่ระเบิดหรอก
มันเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เจ็ตใช้พลังงานซ้ำซ้อน
ใช่ที่พระโลกปากอกไปแล้วของท่านน่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อหรือเปิดไฟ
โอ้โห
เครื่องบินขึ้นไม่ได้ครับถ้าไม่มีไฟ
เราไม่มีไฟมันขึ้นไม่ได้หอบังคับการบินสั่ง
อ๋อ
นะครับต้องขออนุญาตก่อนอย่างเป็นทางการ
ไม่บอกท่านประธานจัดงาน
ได้ไหม
จะได้ถวายไฟให้
ถ้าได้แล้วโอเค
ไปโอเคไฟไม่ติดครับเอาไปครับเมื่อกี้ไฟไม่ติด้
โอ แค่ไฟไม่ติดนี่นะ มีเบล
ไม่ใช่แต่แอดว่าเมื่อกี้ไม่ได้จ่ายค่าไฟ โอเค ไปตั้งลำที่หัวสนาม แล้วบินไปไหนอ่ะบินไปท้ายสนาม
วิ่งไปหาคิงคอง
ไอ้บ้าผม
ขออนุญาต
ที่เขามาอยู่หัวสนาม
พี่คิงคองครับผมขออนุญาตขึ้นนะครับวันนี้
แล้วมันก็วิ่งไปท้ายสนาม
นะ
พร้อม ready to fly
One two three four five six
โอเค
seven
Can you take off
eight
โอเคไปแล้วครับไปไปเต็ม
nine ten ว้า มันอะไรเสียหรือเปล่าดูถ้ามัน
มาเช็คน็อตมาเช็คน็อต
ทำไมไม่เปลี่ยนก่อน
มาเช็คน็อต
โอ้โห
ว่าหลวมหรือเปล่า
นี่น่าจะมีอะไรเสียสักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยว เฮ้ยเครื่องบินเจ็ตนะมันไม่ใช่ 3D นะเว้ย
หรือว่าสองอย่าง
เฮ้ยเครื่องบินเจ็ตนะเว้ยไม่ใช่ 3D
เอาเลยว่า เอามาแล้วโอ้
มันเคยมือ
ย
มันเคยมือ
นะครับนะ
มันคิดว่าบิน มันคิดว่าบินไปพัด 3D มันเคยมือ
เป็น jet pattern นะครับที่มีความสามารถในการบินนะครับเอาแล้วครับเป็นท่าบินนะครับ
เดี๋ยว แกดูปีกมันนี้ปี้กมันแอนขนาดนั้นมันปีกมันหลุดไหม
โอ
โอ้โห
ปีกไม่ได้หยอดกาวไว้
นี่เป็นการ พี่น้องครับนี่เป็นการดูครั้งแรกนะครับในการดูเครื่องบินเจ็ตบิน 3D นะครับหายากมาก
ครับหายากนะครับนี่นะ โอ้โห เอาละครับ
เอามา
สายตาท่านผู้ชมจับตาจับจ้องไปที่นะครับเครื่องบินลำนี้
เอา เฮ้ย มันก็มาหัวแก
โอ้ ย
เครื่องบินเจ็ต
เอาครับบินมาข้างหน้า 9G
อันนี้ใช้เครื่องยนต์อะไร
โอ้โหฮะ
ใช้เครื่องยนต์อะไรเจ็ต
เจ็ด
น้ำมัน
น้ำมันเจ็ต A1
เจ็ต A1
ครับ
หาซื้อได้
โอ้โหปล่อยฟันนะครับตอนนี้นะครับฟันอาจจะดำไปเล็กน้อยโอ้โหปล่อยมาข้างหน้านะครับ
อ้า ว
โอ้
จริงๆเอาน่าจะเอาตัวนี้เปิดงานเนาะ
ครับ
ดูดิมีควันอ่ะ
โอ้ ตีเกลียวเลยตีเกลียวเลย
น่าจะเอาตัวนี้เปิดงานเนาะมีควันด้วย
เดี๋ยวบินย้อนเกลียวตัวเองดู
บิน
นี่ครับ เมื่อเช้าไปนอนตื่นสายมาเปิดงานไม่ทัน
โอ้เลย นั่นแหละยอดแม่ก็พ่อมันแหละ
ครับ
มันเลยนอนไม่รับ จักทำอะไรกันอยู่มดคืน
ครับ
แต่จอยไอ้หนอม
โอ้
อันนี้เครื่องบินเจ็ตนะครับ
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของเล่นนะฮะ
ของจริง
อันนี้ของจริงครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่สนามคลอง11นะค้รับ
โอ
ให้มาโชว์แล้วก็ให้พวกเราได้
โอ้
ชมอย่างจุใจนะครับ
เป็นงานแรกของปีนะครับที่กำแพงแสนจัดให้พี่น้อง
ครับ ครับ
ได้เห็น
ครับโอ้ยอินเวิร์ต 9G ด้วยเอาเลย ขอเสียงมือนะครับ
โอ้ย งานแรกของปีที่เล่นอย่างนี้แล้วงานหน้าใครก็จะกล้าจัด
ครับ ไม่มีใครกล้าจัด อาทิตย์หน้าจัดอีก
สีกันไม่กล้าจัดเหรอ
ไม่กล้า
10,000 เดียวเนี่ยนะ
ไม่ไหวครับสีกันยังจัดไม่ได้ครับ ครับ
ไปไกลมันเห็นชัดเนาะ
โอ้ โลบานะครับโลบาจุดเบาเร็วอัดให้เต็มที่น้องปล่อยฟัน
พัด ควัน
ฟัน
อะไรที่ไหนอ่ะ
ปล่อยฟันเฮ้ยไฟไหม้ลำ
ขอเสียง โอ้ยต้นไม้ต้นไม้เฮ้ยต้นไม้โอ้ไม่ใช่
โอ้
นั่นแหละครับเราถึงไล่รถออกไป โอเคครับเราใช้ยาฆ่ายุงผ่านไปแล้วมันนี้ไม่ต้องห่วงครับเรื่องยุง
โอ้โห ครับ
กลางล้อเรียบร้อยครบไหม3 ล้อ
ก็ครบครับเดี๋ยวจะลงมา
เดี๋ยวเครื่องบินหรือ3 ล้อ
อันนี้เครื่องบินนะไม่ใช่สามล้อ
อ่ะเพื่อมันมี 3ล้ออ่ะ
ไม่ได้ของเล่นนะ อันนี้ของจริง
น่ามันมี3 ล้อเห็นไหม
สามล้อเครื่องบินมีสามล้อเครื่องบินสี่ล้อไม่มีครับ
ไม่ได้มี
เริ่มกันจุดเตรียมตัวนะครับโอ้โหขอเสียงมือครับ แหม
เราจะเรียกถอยหลังนะครับนักกีฬาลงตรงจุด เอาขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องมอสนะคร
ลงัจุดให้เวลา1
บ
นาทีในอากาศนะครับขึ้นบินแล้ว เราจะปล่อยทีละสี่ลำใช่ไหมมีไม่ทราบว่ามีกี่ลำครับ ขอรายชื่อด้วย
หมายเลข26พันตำรวจเอกอากาศ